ครับสวัสดีนักเทรดเดอร์ทองคำทุกท่านนะครับ วันนี้นะฮะเวลา 5:50 น.ครับ วันที่ 25 เดือน 8 ครับ ก็จะมาพูดถึง จะเข้า buy แบบไม่ให้ติดดอยนะครับ เราจะมีวิธีการยังไงครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับมาวิเคราะห์ด้วยกันนะครับว่าเราจะเล่นยังไงนะครับ ในการเล่นหน้า buy นะครับโอเคครับผมขอไล่โครงสร้างก่อนนะครับ ตรงนี้นะฮะ นะครับ ก็ตรงนี้ครับเป็นสวิงต่ำสุดนะครับ แล้วก็ยิงขึ้นมานะครับนี่ฮะเห็นไหมครับ แล้วมาถึงตรงนี้ ก็ ยังไม่ใช่นะครับยังไม่ใช่สวิงที่ทำให้ break of structure นะครับตรงนี้ครับข้างล่างตัวนี้เห็นไหมครับแล้วก็ยิงขึ้นมานะครับนี่ฮะ แล้วก็ลงไปนะครับเนี่ยเห็นสวิงต่ำสุดไหมครับแล้วก็เบรกลงไปนะครับนี่ฮะ ก็ยิงขึ้นไปนะครับ นี่ฮะเห็นไหมครับแล้วก็ขึ้นเลยอย่างนี้เลยนะครับอ่ะผมขอจบตรงนี้ก่อนนะครับจบตรงนี้ก่อนก็คือว่านะฮะ เกิดอาการ change of character นะครับซึ่งตรงนี้นะครับเรียบร้อยนะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับ change นะครับแล้วก็ นะฮะ ขีดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับเป็นการ break of structure ครับนี่ฮะเห็นไหมครับ เป็นการเป็นโครงสร้างนะครับเนี่ยเป็นโครงสร้างนะครับถ้าผมจะเล่นนะฮะทุกคนดูนะครับถ้าผมจะเล่นนะฮะ ผมจะเล่นอย่างนี้นะฮะ <coughs> ก็ swing low เขาอยู่ตรงไหนนะครับนี่ครับนี่คือ swing low ล่างสุดเลยนะครับที่ ทำให้ break change of character break โครงสร้างขึ้นไปนะฮะ เบรกโครงสร้างขึ้นไปได้นะฮะก็เป็น change นะฮะนี่ครับก็อย่างเงี้ย ท่านทุกท่านนะครับมี MACD ใช่ไหมครับมี MACD นะครับท่าน ขยับตามองลงมาข้างล่างนิดหนึ่งนะครับใน M30 นะครับ ถ้านะครับ MACD นะฮะผมใช้คำว่าถ้า MACD นะครับ MACD นะฮะ เขายังไม่ตัดลงนะครับเขายังไม่ตัดลงต่ำกว่าศูนย์นะครับเขายังไม่ตัดลงที่ต่ำกว่าศูนย์นะครับ ผมจะ <coughs> เนี่ยฮะ ผมจะอย่างนี้ฮะผมจะไม่เล่นบ่ายนะครับต้องรอให้เขาอะไรนะครับเขาจบสวิงก่อนนะฮะ ต้องรอให้เขาจบสวิงก่อนนะครับแล้วเราค่อยเล่นนะครับนี่ฮะ เดี๋ยวนะครับอะไรวะนี่ฮะ ตอนนี้นะครับเขายังไม่ตัดลงนะครับทุกท่านดูนะฮะตรงนี้นะครับที่ เนี่ยเขายังไม่ตัดลงแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าตัดลงนะครับก็จะเป็นการ confirm high นะครับเนี่ยตัดลงมานะครับ มาแล้วฮะก็อย่างนี้ฮะรอให้เขาตัดลงมานะครับ สมมุติว่าอย่างนี้นะครับทุกคนดูนะฮะ เวลาเขาว่าเขาตัดลงมานะครับผมจะลากตัวนี้เลยนะครับ วัด Fibo เลยนะครับ Fibo circle นะครับนี่ฮะแล้วก็มาถึง high ตรงนี้นะครับไส้ถึงไส้นะครับทุกท่านไส้ถึงไส้นะฮะ เห็นไหมครับนี่ฮะ เมื่อได้อย่างนี้แล้วนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกนะครับมี volume profile นะครับเราวัด volume profile ดูก่อนนะครับ ที่ peak ที่สุดเลยนะครับ peak ที่สุดเลยนะฮะอยู่ในโซนนี้ครับโซน 50 นะครับนี่ฮะเป็นโซน peak นะครับโซน peak เลยนะครับเนี่ย เมื่อลงมาแถวโซนตรงนี้นะครับ แถวโซนตรงนี้นะฮะแล้วก็ โซน 50 ถึง 60 โซนตรงนี้นะครับ นี่ฮะที่จะเล่น buy ได้นะฮะ จะเล่น buy ได้นะฮะแล้วก็มีตรงนี้อีกชุดหนึ่งครับจุดที่ ล่างสุดนะครับนี่ฮะผมให้ประมาณ2จุดนะครับ2จุดนะฮะนี่ฮะ แล้วจุด peak volume profile อยู่โซนนี้นะครับ ถ้าไม่ดีตัดลงนะครับถ้าไม่ดีตัดลงนะครับก็อาจจะอยู่โซนประมาณนี้นะครับผมขอเอาออกก่อนนะครับ ผมขอเอาออกก่อนว่าเราจะเล่นยังไงนะฮะ นี่คุมมาตรงนี้เลยนะครับคุมมาตรงนี้เลยนะฮะ นี่ฮะ ที่จะเล่นกันนะครับ stop loss ไว้ข้างล่างเลยนะครับ buy swing low ข้างล่างเลยผมขออนุญาต ลบก่อนนะครับ remove นะฮะ remove ตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวนะขอจะ remove ก่อนนะครับ ทำไมใส่ตรงข้างล่าง นี่นะฮะ ถ้าเราจะ refine นะครับก็ ข้างล่างตรงนี้ใช่ไหมครับที่เขานี่ฮะ เมื่อกี้ โอเคนะครับนี่คือ อะไรนะฮะ จุดที่เข้าโซน buy นะครับเข้าโซน buy ก็ volume peak ตรงนี้นะครับ peak volume profile peak ตรงนี้แล้วก็ลองลงมาก็โซนตรงนี้นะครับและข้างล่างสุดเลยนะครับถ้าลงมานะครับถ้าลงมานะครับ ถ้าเขาลงมาเป็นแท่งแดงนะครับปั้งปั้งปั้งอย่างนี้นะฮะก็นี่ฮะ เช็คก่อนได้นะครับเช็คก่อนได้นะฮะเช็คก่อนได้เลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับที่ผมจะให้นะฮะ นี่ครับ ก็รอดูครับว่าจะ ขึ้นได้หรือไม่นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ครับชุดสุดท้ายนะฮะนี่ฮะนี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับชุดสุดท้ายครับนี่ครับ ก็ เราดูก่อนนะครับว่า MACD จะตัดตอนไหนครับถ้าไม่ตัดก็จบ swing low นะครับนี่ฮะ นะครับที่โซนแถวตรงนี้นะฮะ เมื่อกี้พลิกตรงนี้ครับนี่ฮะ3339นะครับแล้วก็ โซนตรงนี้แล้วกันนะครับ นี่ฮะ3324ครับแล้วโซนสุดท้ายครับนี่ฮะ3317ครับที่เราจะเข้า buy กันนะฮะนี่ครับ3339นะครับ ที่ buy ตัวนี้3อะไร32 3324นะครับแล้วก็ buy ตัวนี้อีกอันหนึ่งครับ3317นะครับ นี่ฮะ นี่คือเป็นจุดโฟกัสที่เราจะเข้า buy นะครับนี่คือ จุดที่ เล่นหน้า buy ของทองคำนะครับเมื่อเขาวิ่งขึ้นในวันศุกร์ ไปแล้วนะครับก็รอลงมานะครับรอลงมาก็ซัด buy ครับตามที่ ผมได้บอกไว้นะครับตามที่ผมได้บอกไว้นะฮะนี่ฮะครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับใครที่จะเล่นทองคำถ้ารอ buy นะครับโดยไม่ให้โดนลากลงมานะครับก็รอให้ MACD ตัดก่อนนะครับแล้วค่อย buy นะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็ โอเคครับแล้วเจอกันใหม่ครับคลิปต่อไปฮะสวัสดีครับ